ข้างหน้ามีนี่อะไรยิงทะลุปะล่ะเพื่อนโอ้โหสองศพว่ะเฮ้ยสี่หนึ่งหกสองศพแบบเทพๆ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ท่านกันในเกม World War ทรี กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะเล่นปืนกระบอกหนึ่งที่ผมเชื่อว่า ทุกๆคนเรียกว่าทุกๆคนที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ต้องรู้จักสำหรับกระบอกนี้ครับ M สี่หนึ่งหก ครับเป็นปืน Assault Rifle ที่ผมเชื่อว่ามีในหลายๆเกมมากๆแล้วก็เป็นปืนที่อยู่ในระดับขั้นดีไปเลยนะครับผมนะซึ่งวันนี้ก็มาเล่นในส่วนของ World War ทรี นะมาดูกันว่าปืนใน World War ทรี จะดีขนาดไหนนะสำหรับสงครามโลกที่สามนะซึ่งจริงๆอุปกรณ์แต่งปืนเกมนี้ก็คือเยอะมากนะฮะคือไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยพี่แบบเล่นมาเล่นซื้อมาเล่นแป๊บเดียวจะเบื่อ <laughs> เออดูของแต่งมันเลยครับดูของแต่งมันนะเวลหกสิบหกนี่ผมเพิ่งเล่นไปเวลสิบเอ็ดเองนะนะครับก็บอกเลยว่าใช้เวลาฟาร์มนานแน่นอนนะครับซึ่งผมก็แต่งในส่วนของตรงนี้แล้วนะครับคือได้ grip มาแล้วเนี่ยปืนจะโคตรนิ่งเลยนะครับผมโอเคก่อนดูลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมไปครับลุย Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ โอเคผมเข้าเกมกันมาละอ่าโอเค นี่ผมก็เพิ่งใช้กล้องนี้กล้องแรกครั้งแรกเหมือนกันเนี่ยปกติจะใช้เป็น holo นะน่ามีคนปะ ตายครับนะฮะนิ่งไหมล่ะ นิ่งไหมล่ะโอ้โหนิ่งจัดอีกแล้ว อีกหนึ่งกระบอกครับที่อันนี้บอกเลยว่านิ่งจริงนะนิ่งแบบนิ่งมากผมว่าข้างนอกน่าออกไปยิงมากเลยครับข้างนอกน่าจะเยอะมาก โอ้โหเสียงปืนนี่อย่างแน่นผมบอกเลย นี่ตายยังตายแล้วดิโอเคซ้ายเรามีฮะ เคลียร์ปะ โอเคเกิดมาเดี๋ยวผมใส่นี่ก่อนดีกว่าเก็บเสียงดีกว่า เออมีมีกล้องเพิ่มด้วยใส่เก็บเสียงดีกว่านี่เลย ง้อใส่แล้วดูเป็นเป็นแบบปืนอนาคตเลย <laughs> โอเค แต่อะไรไม่ยึดจุดเลยครับแต่ขอยึดจุดก่อนแล้วกันทุกคน <laughs> ไงเสียงแน่นใช่ไหมทุกคน <laughs> แน่นแตกต่างจากแบริลที่ผมรีวิวไปเลยครับ อันนั้นเสียงปืนแบบงองแงงมาก <laughs> มีคนมาข้างหน้าผมเนี่ย ตายครับ reload มีเสียงข้างหน้า ตาย โอเค โอ้มีคลิปใหม่อีกแล้วโอเคเปลี่ยนเป็นแบบนี้บ้าง ในระยะใกล้ๆผมว่าแบบนี้ง่ายกว่าแต่ระยะใกล้เอ่ออันแรกดีกว่าฮะสแกนเลยแล้วกันครับอืม โอเค ว่าไงครับเพื่อนฟางเบิร์ดครับหนึ่งลูกเอาไปเลยเออ โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่พวกฮิวตัวเองก่อน เดี๋ยวเกมหน้าผมว่าเอาไฟฉายออกดีกว่าติดแล้วมันแปลกๆนะไม่รู้ครับ ข้างหน้ามีนี่อะไรยิงทะลุปะล่ะเพื่อนโอ้โหสองศพว่ะเฮ้ยสี่หนึ่งหกสองศพแบบเทพๆแม่ช็อตนี้ทะลุด้วยว่ะโอ้ของจริง ตาย ตายสวยงอสองศพไปดิคูคูปืนมันนิ่งจริงๆนะ <laughs> ยอมรับเลยว่าปืนนิ่งมากข้างหน้ามีคนแน่นอนเลยอุ้ยใช่ปะใช่นึกว่าเพื่อน <laughs> sorry เนียนเลยเนียนเลยโอ้มีเหรอมีเหรอตายยังหมดยังหมดละโอเคสามศพครับ <laughs> ซ้ำทำไมวะเอาของไปลง เอ สอง หน่อยละกันครับยึดอยู่ใช่ไหมล่ะเอาไปเลยให้โดนลงมาก็ได้คิวเลยครับขวาบนฮะขึ้นมาว่าคิว C โดนอีกแล้วเหรอ ซี สอง นี่โดนบ่อยบ่อยโอ้ยได้ตัวหนึ่งกะจะเล็งยิงครับแต่เมื่อกี้เห็นซ้ายอ๋อตาย <laughs> เกิดมาข้างหน้าครับโอ้ยเพื่อนตายโอ้โหเกิดมามุมดีซะด้วยเอาไปก่อนหนึ่งลูกเลยกันมันออกกันมันออกกันมันออกเพื่อนเล่นลูกซองเหรอเพื่อนเล่นลูกซองครับโอ้โหโคตรเทพข้างหลังมาเหรอแต่ข้างในมีช่องเนี้ยมีตายหมดปะโอเคหมดละ reload โอเคเกิดมากับเพื่อนเพื่อนเอา ซี หนึ่งเหรอว้าวเฮ้ยผมว่าผมเอากล้องไกลมานี่หว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอกด I เอาเอากล้องไกลใส่ก่อนนาเลยนี่ฮะคูณหกโคตรไกลไกลแบบไกลมากๆโอ้โหยิงไปสไนเลย <laughs> วิ่งใส่ ซี หนึ่งกันเพื่อนมีคนไหมอ่ะโอเคโอ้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 ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะโอเคต้องค่อยๆเคาะไปครับโอเคเล่นกล้องขนาดนี้ไกลมากโอเคลุยไปที่ ซี สอง กันต่อโหถ้าเล่น ซี สอง นี่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นระยะใกล้ละนะเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนกลับก่อนโอเคเดี๋ยวเข้าไปก่อนหนึ่งลูกปลาสูงกันหรือเปล่าโอ้ได้เฉย <laughs> โอเคโอดจะได้ก็ได้เฉยโดนไปตัวหนึ่งว่ะอือหือว่าจะวิ่งขึ้นออกซ้ายมาแอบ <laughs> โอ้โหเพียบเลยอะดักกันเต็มเลยแม้ว่ามีคนอยู่นะครับโอ้โหจากสแกนจาก minimap นี่คือคนเพียบเลย
Soldier down!
เพื่อนล้ม โผล่มาเพื่อนโผล่มาสองตัวไปดิ reload มีเพียบเลยมีเพียบเลย ผมอ้อมก่อน มันรู้แล้วครับเราอยู่ตรงนี้เราต้องอ้อมก่อน
O zachowanie spokoju.
อ้อมมาแล้วฮะ
Droga do wyjść ewakuacyjnych oznaczona jest zielonymi znakami.
ตายหนึ่งตายสองสวยครับ เอาอีกว่าล่ะเพื่อนตายสามมา เดือดเดือดเดียวดูดูเดียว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  มาเลยเพื่อนมา เออมันมาขวาครับ คือเราต้องมีเพื่อนช่วยครับมุมนี้เล่นคนเดียวไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> แต่ก็โอเคเมื่อกี้เคลียร์ไปเยอะ เอ สอง ก็มีว่ะ อยู่ไหนแหละ ข้างล่างเนี่ย ตายโอเคเกือบแล้ว มีอีกป่ะ ตายโอเค ฮึบ เก็บยาก่อน มันจะมาเอา ซี สอง แน่นอนครับเกิดก่อนละโอ้โห คือเยอะมากว่าไงครับเพื่อนโอเค reload เฮ้ย ซี ซี มันดันเข้ามาแล้วมันดันเข้ามาแล้วโอ้โอ้โอ้ ต้องไปอ้อมครับต้องไปอ้อมอ้อมก่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนโยนยาด้วยขอบคุณครับ อ้าวยิงมาเหรอเพื่อนแล้วก็ว่าหาอยู่ใครยิงวะตุ๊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  <laughs> นี่ผมยิงไปยี่สิบสามคิวแล้วนะโอ้ดูเดือดเหลือเกิน อะไรวะเพื่อน มาดิครับสองตัว เยี่ยมครับไปต่อ ผมเหลือพี่หนึ่งจุดเดียวแล้ว โอกาสชนะเราคือสูงมากตอนนี้ฮะ เข้ามาหนึ่งลูก สองลูก โอเค อ่ะโดนแล้ววะ อ่าไม่โดน ตาย เออมีตัวไกลตัวใกล้เต็มหมดเลยสแกนติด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 ไม่เห็นคนเลยอ๋อมันใกล้ข้างหน้าเรามี ตาย <laughs> โอเค เสียงคนวิ่งเหรอ ใช่ครับ <laughs> มีอีก ไม่เอาเพื่อนสไลด์ก่อน มันไม่ตายด้วยน่ะ
To nie są ćwiczenia.
ผมเห็นอยู่มีมุมยิง
Prosimy kierować się do wyjść ewakuacyjnych.
ผมยิงยากมากมุมนี้ จะขึ้นมาทำไมล่ะตาย โอเคโอ้มีเหรอ มีเหรอ โอเค ตรงนี้มีเยอะจังเลยเพื่อน เออโอ้โหวิ่งวนกันเป็นวงกลมเลย น่าจะเคลียร์แล้วล่ะครับ สี่พันเก้าร้อย เย่กระสุนหมดครับ <laughs> ชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับผม ดุเดือดสุดๆไปเลยครับ โอ้โหเราเข้ากันมากลางเกมอีกแล้วอะไรครับเนี่ย เกิดมา เกิดมาก็เจอคนเลยอะไรวะเนี่ยโอ้โห เห็นกล้องมาแล้วนะครับโอ๊ย เอาเพื่อนยิงผมทำไมเนี่ย เออ <laughs> มันอยู่ข้างๆโอเคมีคนเข้าไปข้างในมีคนเข้าไปข้างในแล้ว โอเคยิงโดนเพื่อนด้วยว่าแล้วครับ <laughs> เคลียร์ยัง ตายนะตัวนี้ ปืนหมดปืนหมด ตายแล้วปะ โอเค reload อืมโอเคฮะ reload ได้พร้อมครับ เมื่อกี้มันดันเข้ามาฮะ หมดแล้วปะโอเค หมดแล้วครับหมดแล้ว ข้างหน้าเต็มเลย reload เออ อุ้ยรถมา อ้า ผมวิ่งแอบก่อนวิ่งแอบก่อนเนียนเนียนเนียนไหมอ่ะไม่น่าเนียนว่ะเออ <laughs> เดินรถชนตาย ไม่ตายเหรอน่ะ ไหนหรอวะ เออ reload อยู่นี่เหรอ อ่า โดดไปไหนเพื่อน เอ้าจะโดนเพื่อนอีกแล้วโอ้ยิงกับเพื่อนอีกแล้ว <laughs> เอาไปแล้วครับหนึ่งลูก ดันกันต่อ แล้วนี่โอ้โหนั่งชิวเลย อืมโอ้เกือบตายผม ยิงทันอยู่ฮิวก่อนครับ เป็นมุมเรียกว่ามุมอร่อยครับมุมนี้ยิงกันดูเดือดครับ อืมตายหนึ่งโอ้ยเลือดเดี๋ยวถ้ากลับไปฮิวเลือดก่อน <laughs> กลับไปฮิวเลือดครับโอ้มีคนทิ้งเลือดไว้เต็มเลย ข้างหน้ามีเนี่ย ว่าไงเพื่อนแม่ยิงเพลินเกินห้ามใจลงล่างดีกว่า วี สองดีกว่าฮะคว้าไปก่อนหนึ่งลูก ตาย มาเลยครับบอกแล้วปืนนี้คล่องตัวโคตรๆแต่คล่องตัวจริงนะผมชอบ เออตายหนึ่ง กระสุนหมดแล้วนี่วะ กระสุนหมดแล้วอ่ะเออ โอเค เหลือสิบนัดสุดท้ายสิบนัดสุดท้าย ตายกระสุนหมดแล้วไปครับ ตาย โอเค มันเอารถมาจอดในนี้เลยเหรอวะ ถามจริง เออตายโอ้กระสุนหมดแล้วต้องเปลี่ยนปืนคนอื่นมาใช้แล้ว เออเก็บเก็บดิไปไหนแล้ววะ อ๋อโอเคเรียบร้อย โอเค โอ้ฮีก่อนนะครับ ยังไม่หมดนี่หว่ายังมีอยู่นะข้างหน้า มันเอา เอ สอง อยู่ เอา เอ สอง ไปกินไม่ล่ะโหเพียบเพียบบอกเลยว่าดูเดือดแน่นอนบึมบึมบึมบัมบึมบึมบึมบัมโอ้โหคิวเลย ตอนนี้เป็นการช่วงเวลาแห่งการยึดแต้มแล้วก็คิวคิวเพื่อนด้วยนะโอ้โหสุดยอด <laughs> คิวหมดทั้งเพื่อนทั้งศัตรู ผมอุตส่าห์เปลี่ยนปืนกลับมาไม่มีใครโยนนี่ให้เลยเหรอโยนกระสุนเหรอไม่น่าจะมีครับโอ้โหคิวรัวๆคิวรัวๆโอ้โหลงบึ้มบึ้มบั้มเลยฮะ ต้องเปลี่ยนปืนครับคราวนี้กระสุนหมดจริงๆครับ เออเรียบร้อยอ๋อแบบพอกระสุนหมดปุ๊บคือถ้าไม่ใช้ปืนเดิมนี่คือตายเลยนะฮะ <laughs> เข้ามาก็สิบห้าคิวก็ถือว่าดูเดือดอยู่นะ เข้ามากลางเกมด้วยนะครับ แต่ดูเดือดมากเลยศัตรูเพียบเลยครับ วัดอะไรลงมาวะ อะไรลงมา วัด เกือบตายเมื่อกี้เดินอยู่อะไรลงมาวะ ไม่มีเสียงด้วยรักไร้เสียงกันเลยทีเดียว เนี่ยไฟอะไรอ่ะเอา เอาออกไม่ได้เหรอสรุป ออกได้ยัง อ่าไฟไหม้ไปแปดสิบสี่ damage ตายยังตายนะ อ่ายึดได้ละน่าจะชนะแล้วครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้โว้เจ้าโว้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  โอ้ระเบิดลงนี่ว่าผมตายแน่นอนแล้วผมตายเออผมตายผมตายแล้วผมตาย ฮิววันกดฮิวกดฮิวเออชนะครับ <laughs> โอเคคิดว่าเข้ามายิงแล้วกันนะครับผมก็สำหรับ m416 ผมเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกที่ยิงมันนะครับแล้วก็นิ่งมากๆคุมง่ายนะครับผมคือถ้ามี magazine เยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปฆ่าศัตรูได้เยอะจริงๆนะครับแล้วปืนที่คล่องตัวด้วยนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันนะสำหรับ World War ทรี ครับสำหรับ m สี่ หนึ่ง หก ครับเป็นหนึ่งปืนที่ใช้แล้วรู้สึกรู้สึกชอบนะแต่ว่าก่อนจะปลดก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเออถ้าเทียบกับ Beryl เนี่ย Beryl ก็เป็นสิบหก อันนี้ก็น่าจะเวลเยอะกว่านะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ให้ผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคนเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ